อย่างวะ
บั้งไฟผู้ใดสิชนะเลิศสูงที่สุด
บั้งไฟผู้ใดขึ้นสูง แล้วก็ขึ้นโดนที่สุด องค์พ่อพญาขอมเพิ่นสิมีรางวัลใหญ่ให้ นั่นก็คือมอบลูกสาวไอ้คำให้มาเป็นเมียเว้ย
ยังต้อนหรอบัด
ไฟเตะไฟเตะไฟเตะ
มึงอะไร
ป้าด บอกอีกท่าน โอ้ยบ่เลี้ยงแข่งบั้งไฟนี่เฮาก็บ่ยอมแพ้ไผกันละวะ
โอ้ ขี่คุยกันเนาะ สนมเสนามาทั้งหลายเลย
เจ้าค่ะ
ที่เราสั่งให้พวกเจ้า ไปจัดเตรียมบั้งไฟขบวนฟ้อนสวยๆงามๆพวกเจ้าเห็นไปหอดใสแล้ว
ขอเดชะพระองค์ เรื่องที่ท่านรับสั่งให้พวกพวกฉันเตรียมไว้นั่นแล้วโอ้โหตัวนี้คือเป็นสิวะ เออ
ไอ้ถุยออกมา
ขอเดชะพระองค์ เรื่องที่พระองค์ให้พวกพวกฉันเตรียมไว้นั่นพวกพวกฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ บั้งไฟรับรองว่าขึ้นสูง3 มือ4 มือ6 มือลงกับพระลงพระเจ้าค่ะ
บาดคนที่ไม่นั่งขาไว้กี่คนสาม
โอ้เมียนอยู่นาฬิกาตาย
นี่คือบอกว่าทวงหัว
ดีดีมาก บั้งไฟของเมืองเชียงของ ผมเคยแพ้แก่ผู้ใดรับรองว่าปีนี้จังไหนก็ต้องได้ชัยชนะกลับมาอย่างแน่นอนเว้ย
คือสิมันใจแท้ท่าน
ธรรมดาที่ไหน
ปักเส้นกันไปขี่คุยกันแถวว่า บ่เรื่องแข่งบั้งไฟน่ะเฮาเจ้าฝ่าแดงบ่แพ้ไผกันละบ้า พวกเจ้าเสนาอามาตย์สนมนอกสนมใน เจ้าเตรียมสิ่งเตรียมของไว้พร้อมไว้เบิดแล้วหรือยังฮะที่เฮา
ขอเดชะพะยะค่ะพระองค์ ขบวนฟ้อนขบวนแห่เขาเตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยเบิดแล้ว สนมสวยๆงามๆหรือว่าเสบียงกะทิสดเนี่ยตาไม่ดีเอ็ม150เตรียมไว้พร้อมแล้วพะยะค่ะพระองค์
ดีมาก
เป็นไหม ปกติมันอยู่เป็น
บั้งไฟเฮากับเรียบร้อยขึ้นสูงขึ้นคุ้มสามมือสี่มือขึ้นกันพะยะค่ะพระองค์
รับรองงานนี้เขาต้องได้นางไอ้มาเป็นแน่นอนเฮ้ย
แสดงว่าพวกเจ้าสิแข่งกับเราแม่นบ่ เอาละ สนมเสนามาทั้งหลายเลย
เจ้าค่ะ
นี่ก็ใกล้ฮอดมือเดินทางแล้วให้พวกเจ้าไปจัดเตรียมข้าวของ ในการเดินทางพร้อมข้าวปลาอาหารใหญ่ขาดเพราะว่าพวกเขาต้องใช้เวลาเดินทางหลายมือหลายเว้นเสียเหลือเกินเอา
บอกว่าจะเตรียมไว้คือกันพระเจ้าค่ะว่าสิเป็นเอ็ม150น้ำกะทิทาแท้อร่อยดีกันเรื่องพระเจ้าค่ะ
อยู่เปลี่ยนด้วยกันไปหมด เอาไปได้
วันนี้
อันนั้นพระท่านได้ไปศึกษาอยู่บน
ไปไหนเอาน้ำบอดบ่
อันนั้นเป็นครีมนวดผมใช่ไหมครับครีมนวดผมมันบอก
ระวังเวลาหมดแล้ว
เฮ้ย เสียงก็ต้องมา
อกหักดูหลายกินแต่เหล้าขาวสนุก
บุญใหญ่ทั้งเมืองของ ฟ้าแดดจอมฝีมือซาลือทั่วเมืองบ้าน บั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบ่มีไผสิมาทอ บั้งไฟกือนั่นบ่ขอท้าดอกสู่เมือง ความสามารถครบเครื่อง เรื่องแต่งบั้งไฟสูง ไปงานใดคนมุงแห่แหนนอแพงตั้ง ภาษาหยังในวันนี้เมืองฟ้าแดดเฮามี แต่ทางใดเด้อที่หนึ่ง ถ้าเบิ่งเด้อคนต้องสาเด้อตึงตึง เฮาชิงได้แม่นไอ้คำ โอ้ยนวลนาง โอ้ยละนาง อ่ะ สนมนอกสนมในเสนาอามาตย์จัดของเสียมเตรียมของเตรียมเรียบร้อยแล้ว เฮาออกเดินทางเนาะ อ้าว ฉันก็ไป
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้สมมุติว่ามาฮอดแล้ว 15 ค่ำเดือน 6 ซะแล้ว ตามที่ทางพญาขอมได้นัดหมายเอาไว้ มีบั้งไฟหลายบ้านหลายเมืองเข้ามาร่วมซะแล้ว ชาวเมืองขอมแตกตึมๆ ในมื้อแข่งขันซะแล้ว จากนี้นำพาพี่น้องมาพบกับเจ้าพญาขอม
3-4 มื้อแล้วบ่ทันเซาอยู่บ่
ต่อได้เลยครับ
เป็นแหบเสียงแหบ
เราถึงเวลาแสดงแล้ว ว่าบุญบั้งไฟมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวไทบ้านม่วน มีขบวนแห่ฟ้อนยอย้อน
ดีคือกัน
หลาย
บ่เอาเงินซ้ำ
เอฟซีสาวน้อย
เอฟซีสาวน้อย
เดินน้องและอ้ายได้มาร่วมประเพณี
ผมไปหาอยู่แต่สะพานกับแม่นกัน
เดี๋ยวเบิ่งดูเทวี
หน้ารถตัดหมอจอบ
ดีใจ
มาฮอด
ไปยังมื้อแลงแล้วบ่เอาเงินดิ
ฝูงคนมาหุ้มเต้าซุ่มคนเมาฟ้อนแอน ถึงเสียงพิณเสียงแคน ซุ่มกลองยาวคงชึ่งดึงใจให้ดอกมวลยิ่ง อีสานเฮายังบ่สิ้นคำว่าดอกมนต์ขลัง ฮีตของโบราณยังบ่เสื่อมหายมาลายใด บ่เสื่อมหายมาลายใด เทวี ไอ้คำ ตอนนี้ขบวนแห่บั้งไฟแต่ละหัวเมืองแห่มาฮอดบ้านฮอดเมืองเฮาแล้วเด้ เดี๋ยวนี้แหม เห็นชาวบ้านชาวเมืองฟ้อนแหฟ้อนแอน โอ้ย เห็นแล้วมีความสุขหลาย
อย่างนี้เพคะเสด็จพี่ เสียงดังกึกกระกึกกึกโคมเข้ามาถึงในเวียงในวังเลยเพคะ เป็นตะม่วนค่ะเพคะ
ไอ้คำ
ไอ้คำ เพคะเสด็จพ่อ
ไอ้คำตื่นเต้นดีใจบ่ลูก ที่สิได้พระสวามีในอนาคตข้างหน้านี่ลูกนะ
พี่สาย พี่ผาแดงสิมาบ่
บ่รู้คือกันเพคะ แต่ว่าคันท้าวผาแดงเพิ่นมานี่ ถ้าหากว่าบั้งไฟเพิ่นบ่ชนะนี่ เฮาสิเฮ็ดจังใดเพคะ หม่อมฉันน่ะ
ผาแดงทั้งหมด
ในตอนนี้ ไอ้คำแสนอัดอั้น หันใจตันเว้าบ่คล่อง มองเห็นพี่เลี้ยง เบ้ามันอุกเอาอังผัดไทย คันบั้งไฟผาแดงสู้เมืองอื่นบ่ได้ แพ้พ้นคงผิดหวัง ความสมหมายของเทพพังเฮ็ดหยังบ่มีได้ แฮ่งคิดไปใจมันเต้น ทั้งอยากเห็น โอ้ยหน้าพี่ สาธุเด้อ สาธุเด้อ ให้บั้งไฟไอ้ผาแดงชนะมื้อนี้ คงดีแท้ ดังประสงค์ โอ้ยเด้อน้อ โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ยละนา
แม่นก็มีเด้อ
บั้งไฟ ยังก็บอก
แม่นมีล่ะ แต่ว่าเมื่อกี้
แล้วก็ว่าหนังมาตก รู้ว่าได้เบิ่งหา บั้งไฟไอ้ผาแดงชนะในมื้อนี้
สาธุเด้อ ให้บั้งไฟ
สายใยพี่สนมจ๋า เรื่องนี้เฮาคงปล่อยไปตามเวรตามกรรม ตามบุพเพวาสนาแล้วล่ะ คงสิเฮ็ดหยังหลายไปกว่านี้บ่ได้แล้ว สิบอกความจริงว่าไอ้คำมีหยังกับไอ้ผาแดงก็บ่ได้พี่สายใย ก็ได้แต่ภาวนาให้บั้งไฟพี่ผาแดงชนะเท่านั้นแหละ
เอาใจซอยด้วย
ไอ้คำ ซุบซิบอีหยังกันอีกล่ะลูกนะ
โอ้ย เสด็จพ่อก็ได้ก็จะแม่นซ้อมเนาะ
นี่ซ้อมตัวเนาะ ซุบซิบซุบซิบกันอยู่นี่
บ่เป็นหยังนี่คะเสด็จพ่อ จะแม่นซ้อม
ซ้อมเด็ดซ้อมดีเนาะพระองค์
บ่ต้องห่วงดอกไอ้คำ จังใดไอ้คำน่ะก็ต้องได้เจ้าชายเมืองใดเมืองหนึ่งเป็นพระสวามีแน่นอนนะ ท่านอำมาตย์เอ้ย
ครับ
ตอนนี้ขบวนบั้งไฟพากันเตรียมพร้อมหรือยังฮะ
ขอเดชะพระอาญาเกล้าบ่พ้น
บ่พ้นเกล้า
เดี๋ยวนี้ขบวนบั้งไฟอยู่หน้ามุมเมืองเฮานี่จัดเตรียมขบวนเป็นที่เรียบร้อยพร้อมแห่แล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าจังซั่นให้ทุกขบวนแห่เข้ามาได้เลยไป
พระเจ้าค่ะ